ไปวันดู
มาจะใช่ไปใช่มาจะใช่นี่คือว่าขี่ออกมาทางของคำซี
นอนอยู่หัน
ไปนอนห้องอาก้อยเด้
ไอ้นำบาตุ๋ยขันอยู่ในดนในบ่ได้นะป่วยนะป่วยป่วย
<laughs> สองมือก็แจ้งเบิดสองเบิ่ง skylab เพิ่นเด้อว่าฮอดไสแล้วเนาะ อ๋องามเป็นงามเนาะ อ๋อผืน
ไม่
ผืนไม้ซักนั่นเนาะ
ไม่ซักเหรอเนี่ย
ถ้าบ่แสลก
ท่าท่าแหนมฮักเดี๋ยวเพื่อนบิ๊กใหญ่มือนะฮะ
ตัวว่าเออตัวว่ามันหักกันเนาะ
แม่น เพราะว่าเขาขึ้นมานะมันโยกไปข้างเดียวเมีย
เรียนเล็ก
บ่บ่
เป็นเงียงๆไปสิอยู่
มานั่งนั่งก็เป็นอันนี้ เป็นคอนกันสิริมงคล
เออเป็นควัน โอ้
ก่อนสิกลับไป
ก็จะได้มั่ง
นั่งคิงบ่
เปลี่ยนเล็กแหนบตัวฮักเลยหมดนะ <laughs> กับอะไร
ใช่บ่ได้เนาะนี่
เปลี่ยนโซกกำลังจะฝากโซก
บ่เป็นหยังของข้อยเอาแต่สมองซื่อ
เออถ่ายเลย อยู่รุมมาเนี่ย
ไปวันดู
มาจะใช่ไปใช่มาจะใช่นี่คือว่าขี่ออกมาทางของคำซี
<laughs> นอนอยู่หัน
ไปนอนห้องอาก้อยเด้แบบเซาตัวห้องอ่ะ
โอ้ของตัวเลยมั้
ห้องสร้าง
มีเสื้อแต่ว่าอยู่ฮะ
มีมีครบ
ครบมีเสื้อมีหมอน
มีเสื้อมีหมอนครบ
ผ้าห่มเออ
เออ ขาดอย่างเดียวคือ
ผู้สาว
สาว
เอ้ยเจ๊ขาวดิ
บ่บอกเนาะ
เจ๊ครับ
บ่บอกว่าดีมแล้วสิหาให้
เจ๊ขาว
เจ๊ขาวหั่นน่ะนะ
พอเองยังหาบ่ได้
<laughs>
เราไปรุมบ่
คือนี่มาพากันจะมาเลิกเลิกกันจะโมงอยู่พุ่น
โอ้ สองสามโมงหมดเลย
เออ
สามโมง
สามโมงเดี๋ยวออกมาบ่ได้ว่าเนาะเออบ่ได้บ่ได้นอนน่ะเนาะ
ไปนอนออกมาสองเครื่องก่อนพี่สามโมง
เออ
จะได้นอน นะคือก่อนก็แจ้งเจ็ดโมงแปดโมงจะได้นอนโอ้
บ่อยากป่วยเมื่อวันนี้เนาะบ่ตุ๋ยคันอยู่ในดนนี่บ่ได้นะป่วยนะป่วยป่วยป่วย
สองมือก็แจ้งเบิดสองอยู่ดีนี่
เขามือจะมาแจ้งนะ
เขาจัดถุงมืออะไรอยู่หั่น
เออ
แต่เริ่มคือเลื่อนใหม่มาเพื่อนบิ๊กใหญ่ก็ได้
แม่นข้อยก็นอนดึกตั้งแต่มื้อเริ่มขึ้นเรือนแล้วพุ่นน่ะ
มันหน้าตามันเลยสุดโทรม
โซมเบิดนะ
แล้วมัน นี่ก็หาวันนำสำค่า ตื่นมากก็ไปซื้อปีรถแต่เขายัน ยันปีรถเต็มรถปากเซ่กรุงเทพนะเพราะว่าคนไทยก็จะเมื่อเข้ามาดินเข้าลาวอยู่บ้านมอสุ
โอ้
เขาได้หาไปซื้อปีให้ มาครับมั้ง
เอ้ skylab มั่งบ่ฮะ
เอ๊ะลงไปเบิ่งที่
ไปดิเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ อากาศสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง sit สองแสนสี่เด้อทุกคน มื้อนี้ก็ตื่นเช้าของมื้อใหม่อีกเนาะ เป็นมื้อที่จะพาสิเฮ้ย เป็นมื้อที่จะไปส่งไอ้ตุ้ยกลับบ้านเนาะเพราะว่าเพิ่นมาแต่อัตตปือ เพิ่นมาสองวันแหละเพิ่นจะกลับเมื่อเฮ็ดเวียกต่ออาทิตย์หน้ามันจังจะ อาทิตย์หน้าเพิ่นจังสิกลับมาอีกเนาะ ก็เลยมาขี่กายมาเฮือนบ่าวดีมก็ได้สิมา เบิ่ง skylab เพิ่นเด้อว่าฮอดไสแล้วเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนำกันทุกคน
เห็นว่าพื้นไหมนี่
อ๋องามเป็นงามเนาะ อ๋อผืน
ไม่
ผืนไม้ซักนั่นเนาะ
ไม่ซักเหรอเนี่ย
ถ้าบ่แสลก
ท่าท่า พอว่าสิท่าให้อยู่ ตอนนี้
งาม
เรากำลังไปซื้อเด็กแหนมให้นะครับ
งามงามงามอ๋อฮะ
ก็ซื้อที่แสลงอะไรที่มาเสียบให้
บดโอ้ skylab แต่ว่าตอนนี้คิงออกแล้ว เปลี่ยนแหนบใหม่บ่
แหนมฮักเลยเพื่อนมิกไงมือนะครับ
ตัวว่าเออตัวว่ามันหักกันเนาะ
แม่น เพราะว่าเขาขึ้นมานะมันโยกไปข้างเดียวเมีย
เปลี่ยนเล็ก
บ่บ่
เป็นเงียงๆไปสิอยู่
ข้ามมาแน่ อ๋อ
พอจะมาเฮือรถก็คือสิขวมเลยเพราะเบิ่งเธอได้แหนมฮักอันหนึ่ง
<laughs> เล็บแหนบขาด เล็กแหนบขาดเนาะว่า
พุ่มมันเดี่ยวอยู่นี่นี่ก็สิเอาจักรขึ้นไปแปลงคือกัน
โอ้ว่าสิได้ขี่ skylab มาส่งไอ้ตุ้ยเนาะ
แหละ
บ่ทันเนาะเดี๋ยวบ่ทัน เหยียบได้อยู่ที่เนาะ
อ๋อนางนางก็เป็นอันนี้ เป็นคอนก่อนสิริมงคล
เออเป็นควัน โอ้คนอัพเลย skylab นี่ได้ไล่ดีขนาดนั้นเลย
ใกล้แล้ว ครับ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 
อันเดียวนี่สิพาลอยหรอกอันนี้มันหลุด
<laughs> อืม
นี่ที่
มาไปถึงช่วงเนาะ
ในคัน แมนมาว่าถึกสวงพอดีแล้วมาอาทิตย์หน้า
อืมพอดีเทศนามาพอดีเราไป
ที่นาที่งาม
ฝ่าคุ้มเฮ็ดฝ่าตอนรับลูกค้า
ทัว
เออ
เด้
แม่น
เออ
เขาเจ้าสิติดต่อมาสิมาหลายแล้วปีนี้
แม่น
มาลาวเนาะมาแต่ทางประเทศแน่มาจากอเมริกาแน่มาแต่ไทยแน่
อืม
คือกันนะจะ
ติดต่อมาไว้
อ๋อ สามสี่ห้าเนาะรถ
แล้ว
skylab บาดีมเนาะ
นะพาหล่อปากเซ่ไป พอได้ไปนั่นไปนี่
เออ
บาย
แม่นเขามักเด้เขาอยู่ต่างประเทศเขามักแต่ลงมาเขาจะ แบบอยาก
นั่งแบบส้มวิวบ่
ชมวิวแบบ
แม่น
อืม
สบายสบายแบบว่าแบบดูแลยังเพราะว่าเขาอยู่รู้เลยเด้
บางทีเขาขี่รถของแอร์เออรถแบบว่า
เออรถแอร์รถมีแอร์มาได้
รถมีแอร์มีหยังน่ะเขาเบื่ออยู่บ้านเขา
เขาเบื่อเบื่อเขาจะเปลี่ยนแบบ
เขามาเขาก็
เรามาเปลี่ยนรสชาติชีวิตนะ
เขามาเขาก็อยากสูบอากาศนั่นนี่เนี่ยขี่รถตากลมตากแล้งไป
เออ
ผมม่วนไป นี่แหละก็คิดใส่แบบนั้นก็เลยมาเฮ็ด
แม่นแล้วถึงแล้ว
รถออกมา ซื้อรถมา เขาก็พอได้ถ่าย YouTube ไปนำหาเงินไปนำหั้นนะ
เออ อืม งามเลยเด้
แต่ เออนะเอามาเอามาแต่สวรรค์นี่ จะคนแหละสาว
โอ้ยนับบ่ได้ได้ทันจันซีที่
<laughs> นับอะไรเนาะ โอ้
เหมือนจันซีกับผู้สาวคือไปนอนอยู่เทิงนี้ โอ้ยเขาว่า
<laughs> เกือกอยู่
อันแต่ว่าตอนนั้นบ่ทันสูดรถก็เลยว่าเออเฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดซะ
สกายแล็บ
<laughs> ว่าตันสู
ซิดวะ
ตอนนี้สู้แล้วเฮ็ดบ่ได้วะ
ในนี่สูดแล้วก็ขึ้นเฮ็ดบ่ได้แล้ว
ขึ้นยากแน่เนาะ
เออ มันจะเอาไปเขาพุ่นเขาป่าเขายังไงแล้วจันซีเด้อ มายืมไม่ได้โดดบัดนี้
<laughs> โอ้ตายบัดนี้ยากเลย
ว่านี่ธรรมดาผู้แปดผู้ยังมีบ่ยังแห้งมันคักแต่ว่า
อืมคักแน่นี่
บ่บ่เจ็บบ่สั่ง
อาโตขึ้นใส่นางกินเขาขี่รถ
เออ
เออ
สบายนะเฮ็ดได้เบิดนี่เปิดหลังคาออกยามแลง
เปิดประทุน
พุ่นขี่อยู่
นี่ เออผู้ดีงามเลยเพลงอยู่
ครัวพุ่น
เนี่ยโอ้
เอาไหมเอาไหม ตายไหมไอ้ตุ้ย
ไปแม่อืม
อ่ะเนาะทุกคนสำหรับมื้อนี้ก็ skylab ก็ประมาณนั้นเนาะฮอดขั้นตอนนั้นแล้วแล้วก็สิออกไปจากเฮือนบ่าวดรีมเนาะไปหากินข้าวก่อนหน่อยเนาะ
เออ
หากินข้าวแล้วก็เตรียมโตขึ้นรถเนาะเพราะว่ามื้อนี้จะไปส่งไอ้ตุ้ยขึ้นรถ
เห็นในชุดเก่านะเพราะว่าบ่ได้ทันได้เมื่อห้องเรือนเขียวนะเพราะว่าเครื่องอยู่เรือนเขียวแต่ว่ามานอนห้องอาก้อยเช่าไว้เนาะอยู่ห้องพักเพิ่นที่ว่าเก็บสร้างเก็บซาอานิตาเพิ่นน่ะเนาะก็เลยว่ามานอนนี่ก่อนแล้วก็ออกมานี่เพื่อนบ่ดีมันอยู่ใกล้ๆนะก็เลยว่ามาเจอบ่ดีก็เลยว่าทักทายกันนิดนึงนะก่อนสิเมื่อนะ
เออ มานอนห้อง เออ ไปก่อนเด้อบ่าวดรีมเด้อ
เออ
อ่าโอเคโอเค
กลับก่อนบัดนี้ไป
ยังก็
โอเค
ฮะหากินข้าวเนาะ
แม่น
กินข้าวนะทุกคนกินข้าวท้ารถ
ฮอดโมงสามโมงหมดแล้ว
สามโมงบ่ขึ้นรถ
เออเฮาก็ออกไปก่อนสองโมงครึ่ง
โอเค อืมคืนอยู่ไสเนี่ย
รับแปดไต่
โอ้พอดีบัดเดี๋ยวก็สิลงมา
เอาคันว่าบ่บ่เอาเมื่อ
เนาะ
มันกระเทือนนะ
มันก็เพื่อนเนาะ
เอออันนี้
หาเพื่อนในเกี้ยวก่อนก็ได้ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ละสิบโมงครึ่งเนาะ
สิบเอ็ดโมงแล้ว
นี่สิบเอ็ดโมง
เออเจ็ดโมงปลายนึง
สิบเอ็ดโมงถ้าส่งไอ้ตุ้ยขึ้นรถประมาณสามโมงเนาะ
อืม
เดินทางไปคิวเด้อพี่น้องเด้อให้มาซิดไปส่งเนาะส่งขึ้นรถเดี๋ยวสามโมงแรกกลับมาตะปืนพี่น้องไปเจอกันใหม่
พอกันมาที่หนาเนาะ
อ่าพบกันใหม่ที่หลังที่สมาพอกันอีกเขา
เอาเนาะทุกคนมาฮอดคิวรถหลักแปดอะ
ว่า เกือบว่าเกือบว่าตกรถเกือบว่าอย่างมันมีรถอัตปืนเนาะ
ตอนนี้ <laughs> มีคันหนึ่งอ่ะ
แค่นี้จะมีคันหนึ่งรถตู้
โอเค
เพราะว่าแต่ละเทื่อมันบ่พลาดนะคือว่าย่านปีใหม่มันสิพลาดก็เลยว่า
โอ้
ย่านบ่มีเออแต่ละเทื่อเคยเมื่อมันเที่ยวสองโมงสามโมงก็มีเบิด
มีเนาะ
แม่นเลยขี่รถตู้คันนี้เมื่อเนาะรถด่วนฮอดไวอยู่ดอกมื้อนี้ประมาณหกโมงคือสิฮอดอยู่
คะแนนมีรถตู้เนาะ
เออสามชั่วโมงพอดีสามออกสามโมงก็ฮอดพุ่นก็หกโมง
เออ
ตอนนี้กำลังนั่งท่ากินกาแฟท่าเนาะแก้ง่วง
เอาเนาะ โอเคเนาะไอ้ตุ้ยเนาะบัดเดี๋ยวพอกันใหม่เนาะอาทิตย์หน้าเนาะ
โอเค อาทิตย์หน้าพ้อกันใหม่เจอกันที่
เออ
แต่ว่าสิเริ่มเที่ยวมาเรื่อยๆแล้วบัดนี้
เอออาทิตย์นี้ก็สังสรรค์กัน ม่วนซื่นกันไปเนาะ
ม่วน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 หลายถือว่ามีได้เห็นครบหน้าครบตาว่าซั่นซะ
อืมขอบใจไอ้ตุ้ยเด้อซื้อแบะมาเลี้ยงทีมงาน
เออ
แล้วก็หลายๆอย่างเนาะ
แม่น
คลิปหน้ามาอีกพ้อกันใหม่อีกเดี๋ยวจะได้เอ่อโทรใส่แล้วจะมารับคือเอา
โอเคโอเคจัดไป
อืม เอาเนาะทุกคนสำหรับมื้อนี้ก็ส่งไอ้ตุ้ยแล้วเลยเนาะแล้วก็สิกลับเรือนเนาะทุกคนเนาะบ่มีหยังหลายเนาะคลิปนี้สรุปย่อๆก็คือมาส่งไอ้ตุ้ยแล้วก็ขี่ไปขี่กายไป update skylab เพิ่นเลยเนาะเอาเนาะทุกคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง sit สองพันสี่แหน่เด้อให้เบิ่งคลิปวิดีโอของ Sit อ่าให้มันจบไปเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเพื่อให้ช่องของข้อยได้ผ่านไวๆแหน่เนาะอย่างน้อยเดียวก็ผ่านพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย